วันนี้มีไปทัศนศึกษาครับ ก็ตอนนี้นะครับเราอยู่ในแถวแล้วนี่นะครับฝรั่ง ตอนนี้คือเพื่อนๆนะครับที่จะไปกันด้วย ว้าว ตอนนี้ทำอะไรตอนนี้ทำอะไรถือ ตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นรถนะครับ เอารถอันนี้ชื่อรถบัสนะครับเผื่อใครไม่รู้ แต่ตอนนี้เรากำลังจะเปลี่ยนคันแล้วครับ
ไอ้แกนไม่เห็นแกน
กูต้องได้นะไปถ่ายครูไปถ่ายครู
แถวนี้ลูกมันเบียดมันเหม็นคันลูกมา
ไม่เห็นอะไร
แล้วมึงถ่ายไหมสลัน
เอามา
อ๋อของแกนด้วยว่ะ
เอาโบบะทำอะไรครับ
แฟนแดงเลย
สะดุดล้มไม่มองเลย นี่ไม่ได้เปิดแฟลชนะ เรากำลังทำอะไรครับ
ขึ้นรถ
ขึ้นรถ สวัสดีครับ 2ครับ
23 แล้วคนที่7อยู่ไหน 24
24
25
เอาไป ถึงแล้ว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  ตอนนี้นะครับเราก็กำลังลงจากรถใช่ไหมพัน
ใช่
แล้วมึงยุ่งอะไรเนี่ยฮะ
มันเป็นเมนเหรอ
ตอนนี้ก็คือโดนลอยแพเรียบร้อย อุ้ย สัตว์อะลิโทนิกไอสัตว์
super secret
เดี๋ยว อะไรอ่ะเราโดนอะไรครับ
เป็นเราดูอย่าง
นี้เราได้รถแล้วค่ะเป็นอะไรที่สุดยอดมาก
เขาคุ้นเขาคุ้นคุ้นเขาคุ้นเขาคุ้นคุ้น เขาคุ้น
มีคำถามมีคำถามขึ้นได้ไงวะ
โอ้ยเหี้ยโคตรฝันร้าย
โอเคแล้วส่งคลิปให้หน่อยนะ
ได้แจ็คแจ็ค
ไปเลยค่ะไปเลย
ไปเลยครับไปเลย
จริงเลย
เฮ้ยอย่าดออย่าดอ
กะปิบาร่า
คาปิบาร่าผ่านมาแล้ว
ขวามือนะครับหนูยักษ์หนูใหญ่
อุ้ยคาปิบาร่าจริงด้วย อุ้ยอุ้ย เดี๋ยว เพลงรักเพลงรักเฉย
แช่น้ำอยู่อ่างข้างบนนี้ก็มีนะครับ
ๆแช่น้ำอยู่อ่างข้างบนนี้ก็มีฝรั่ง นี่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 นั่นไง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  โอ้โหหน้าโคตรมีมอ่ะ
ไม่เห็น
นี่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 กวางกวาง
ออกตัวข้างนอกมันเหงาครับ
กวางกวางกวาง เคยเห็นไหมครับกวาง หลุดมาจากไหน ไอ้เหี้ย
แดงที่สวยนะครับ
นี่นะครับนี่นะครับกวางเคยเห็นกวางไหม เคยเห็นกวางไหม โอ้ดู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  รีวิวครับรีวิวกวางหน่อยรีวิวกวางหน่อย
ตัวมาพร้อมกับกลิ่น
ว้าว
อ๋อวิ่งแล้วเขาวิ่งแล้ว
คนขึ้นรถช้าในกลุ่มเราแล้ว
คือมันจะวิ่งเห็นบอ
เดี๋ยวเขาว่ามึงอะ
เออ เหมือนเดินมาคนเดียวแบบคนสุดท้ายเลย
ว่าอะไรเฮียน่ะ ไม่ได้มาหลอก ถึงบ้านแล้วเย่